สวัสดีครับวันนี้ผมมาตัดผมนะครับที่ร้านโป๊กบาร์เบอร์ช็อปนะครับ สำหรับผมนะครับการตัดผมเป็นเรื่องที่ง่ายมากครับเพราะพวกผมอยู่ในตัวเมืองนะครับผม ค่าใช้จ่ายประมาณ100ถึง200นะครับเป็นปกติมากครับแต่สำหรับเด็กที่อยู่ห่างไกลจากตัวเมืองนะครับอาจจะเป็นอุปสรรคต่อเขานิดนึงนะครับเพราะว่า ค่าใช้จ่ายค่ารถค่าการเดินทางอะไรอย่างเงี้ยครับอาจจะเยอะอาจจะไม่สะดวกสำหรับเขาเพราะเขาอยู่ห่างไกลจากตัวเมืองหนึ่งนะครับแล้วก็ อาจจะ มีอุปสรรคการทางการเดินทางนะครับแล้วก็ค่าใช้จ่ายอะไรอย่างเงี้ยครับอาจจะเป็นอุปสรรคต่อเขาครับ
สวัสดีครับ ชื่อครูเอกรัตน์จินดารัตน์ครับครูปศ1โรงเรียนบ้านแกงกะเวียครับ เนื่องจากหมู่บ้านครับเราไม่มีร้านตัดผมครับนักเรียนจะต้องเดินทางไปในเมืองครับเพื่อตัดผมแล้วก็ต้องมีค่าใช้จ่ายที่เป็นจำนวนมากครับการฝึกอาชีพจะให้นักเรียน เข้ามาฝึก ทุกเดือนนะครับจะมีการ ให้นักเรียนมาใช้บริการเพื่อที่จะได้ลดภาระของผู้ปกครองได้ครับ มีประโยชน์มากเลยครับเพราะว่าจะช่วยให้ผู้ปกครองประหยัดเงิน ในค่าใช้จ่ายต่างๆช่วยแล้วก็ช่วยให้นักเรียนมีอาชีพ ติดตัวไปครับหลังจากจบการศึกษาไปแล้วครับ
ผมชื่อบูนะครับ เป็นเจ้าของร้านตัดผมโป๊กบาร์เบอร์ช็อปไออาชีพตัดผมมันมีเสน่ห์หนึ่งการแต่งร้าน การแต่งตัว สไตล์การตัดอะไรแบบนี้ ลูกค้าจะเข้ามาหาเรา แล้วก็อยู่ที่ว่าฝีมือของเราจะทำให้เขารู้สึกอยากกลับมาตัดกับเราไหมอะไรประมาณนี้ อยู่ที่ว่าตัวเราอ่ะ ชอบมันหรือเปล่า ถ้าชอบมันก็ต้องลองดู เพราะว่าถ้าชอบแล้วอะทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ดีหมด ครับ
สวัสดีครับ ชื่อกิตศรีสันชื่อเล่นชื่อมายนะครับ เป็นเจ้าของร้านซิตี้ซาลอนครับ อาชีพนี้มันเป็นอาชีพอิสระหนึ่งอาชีพ ที่เหมือนเป็นงานศิลปะในการตัดผม คนเป็นอาชีพที่ดีอาชีพหนึ่งครับรายได้ก็มั่นคงครับ อยู่ที่ความสามารถของตัวช่างครับ
ห้องตัดผมในโรงเรียนนี้มีประโยชน์อย่างไรบ้างครับ
ก็จะได้ รายได้จากการเรียนบ้างมาฝึกฝีมือในการตัดผมด้วย
คิดว่าในอนาคต จะทำ อาชีพในการตัดผมไหมครับ
ก็ทำอยู่เล็กๆน้อยๆครับตอนนี้แต่อนาคตนี้อาจไม่แน่ครับอาจจะทำ
แล้วเราได้รายได้จากการตัดผมระหว่างเรียนเนี่ยเยอะไหมครับ
ก็ เยอะอยู่ครับเพราะว่าเขาให้ตัดเดือนละครั้ง ก็เดือนหนึ่งก็น่าจะประมาณ500-600
อ๋อ เรา500 600เรานี่เราใช้ได้ถึงเดือนไหม
ก็ได้อยู่
อ๋อโอเค ว่าถ้าเกิดมีห้องตัดผมแบบเนี้ยกับโรงเรียนอื่นเนี่ยเราว่าดีไหม
ดีครับมีประโยชน์มากเลยครับ
พวกเรากลุ่ม DSKRU อยากให้โรงเรียนในพื้นที่ห่างไกล ได้มีห้องตัดผมที่มีอุปกรณ์เพียงพอ เป็นการเรียนรู้ทักษะอาชีพ ที่มีประโยชน์ต่อเพื่อนนักเรียน และเป็นการสร้างแรงบันดาลใจในการประกอบอาชีพต่อไป ไฟฟ้า พลังงานสร้างอาชีพ และแบ่งปันรอยยิ้ม